จุ่มนิ้วลงไปในทุกสี ว้าว เล็บฉันเก๋ไก๋มาก ก่อนอื่นฉันจะวาดกระโปรงสุดปังให้บาร์บี้ แล้วอะไรต่อนะอ๋อ ฉันรู้แล้ว โอ้งานของจูลี่ออกมาสดใสและก็สวยงามมากเลยอ๋อแต่สีของฉันหักกันแล้วอะยังดีที่มีกบเหลาดินสอ ถ้าไม่มีจะทำยังไงนะ โอ้ฉันฝันอยากเล่นกับตุ๊กตาบาร์บี้มาตลอด โอ้ไม่นะ เหลาจนกดเลยแย่ที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้ไม่นะเราจะหมดแล้วฉันรีบวาดผมหัว เยี่ยมมาก มีผมสยาย เฮ้ย ฉันว่าฉันทำเกือบสำเร็จแล้ว อีกนิดเดียว